สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว ติดโควิดต้องทำตัวยังไง ดูแลตัวเองยังไงนะ อันนี้นะคะ ก็ตรวจเชื้อเจอ แล้วก็ลงทะเบียนรับยา ก็จะส่งยามาให้ที่บ้านนะ มีเอกสารเซ็นยอมรับว่าเราทำการรักษาแบบ เอช ไอ หรือ Home Isolation ค่ะ ทางสาธารณสุขก็จะส่งยามาให้ ก็จะมีฟาวิ ห้าสิบ เม็ด ฟาวิพิราเวียนะ ห้าสิบ เม็ด แล้วก็มียาแก้คัดจมูก ลดน้ำมูกนะ มียาแก้ท้องร่วงนะฮะ มี เอ่อ อันนี้อะไรอะ แมส ไอตัววัด แพ็คมาอย่างดีนะ มีแมส มีถุงขยะติดเชื้อ มีนะคะ ตัววัดอุณหภูมิในร่างกายนะ ตัวนี้หน้ากาก อันนี้ปรอทวัดไข้ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มีถุงขยะติดเชื้อ สิบถุงนะคะ ก็คือสำหรับการกักตัว สิบ วันนะคะ ยาก็ต้องทานให้หมดนะ ก็จะมีคำแนะนำมาว่าทานกี่มื้ออะไรยังไงกี่เม็ดนะคะ มียาแก้ไอชนิดน้ำมาให้ด้วย ยาแก้ไอน้ำดำเนี่ยแพ็คมาอย่างสวยเลย แพ็คดีนะ ก็โอเคนะคะ ดูแลดี แต่ทางที่ดีก็คืออย่าให้ติดเลยนะ เพราะติดแล้วมันลำบาก มันทรมานอะ ทรมานนะคะ หายใจค่อนข้างลำบาก ทำอะไรก็เหนื่อยเร็ว เหมือนหอบหืดอะ นั่นแหละค่ะ ก็ดูแลตัวเอง ช่วงนี้ก็งดไปข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวไหนไกลอะไรเงี้ย ก็ห้ามไปนะ นี่ก็ไม่ได้ไปมาสองเดือนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเชื้อที่ได้มาไม่ไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหน อาจจะเป็นห้องน้ำหรือเดินผ่านกันก็ติดเชื้อก็ได้ หรือ ลูกค้ามาดูรถ เต็นท์รถอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมายังไงนะ อ่ะ อันนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าเข้ากับประเด็นพอดีเลย สะพานพระรามแปดนะ มีคาเฟ่อยู่ในซอกเล็กๆ ต้องเดินเข้าไปนะ ชุมชนข้างในนะคะ เป็นร้านอาหารริมแม่น้ำนะ ชื่อว่ารามาเอท ไปดูบรรยากาศในร้าน มีมุมให้ถ่ายรูปสวยนะคะ ริมแม่น้ำเลย นะนะ แต่ถ้าอยากได้วิวสวยๆเนี่ย ต้องรอมันมืดก่อนนะ เขาจะได้เปิดไฟนะ ดูไฟสะพานสวยดีนะ